พอยิงเสร็จก็เอางานออกเนาะ ยิงเอางานออกมันจะออกเป็นคราบสีดำๆเขม่าเขม่าไม่ต้องซีเรียสนะฮะ เราเช็ดออกไปเลยครับรอบแรก โอเค เช็ดอย่างหนักไปเลยครับ คือถ้าเกิดว่ามันดำเกินไปเนี่ย มันหมายถึงว่าเรายิงแรงเกินนะฮะมันเผาไหม้ตัว สีลงไปในเนื้อ ทีนี้เราก็ไปจุ่มน้ำยา ไฟแรงไป อันนี้คือแรง เราใส่เท่าไหร่นะ15ไฟแรงเกินไป แต่ขาวสะอาดเลย จุ่มเลยครับปุ๊บเข้าไปเลย ปิดอะไรงั้นนะเอาฉ่ำๆเลย นี่นะฮะข้าวดำๆเช็ดเลยครับ เห็นไหมฮะ มันจะใสออกมาเลยเห็นไหม เราใส่แบบน้ำยาฉ่ำๆไปเลยไม่ต้องไปกลัว น้ำยาพอไหม เอ้ยน่ะเห็นไหม ใส
แก้วกับสี
จริงๆลอกเอาสีออกพูดง่ายๆ ทำยังไงให้สวยก็ได้ จริงๆยิงแก้วเนี่ยถ้ายิงไซส์เนี่ยค่ายิง50 บาทแล้วนะเนี่ย ค่ายิง50 บาทสำหรับ CO2 อ่ะต่อแก้วนะใบละ50 บาทแก้วลูกค้าเอามาเองก็ได้แล้วแต่ ว่าเราต้องรู้ว่าเนื้อไหนเป็นเนื้อไหนนะก่อนที่เราจะยิง
มีหลายอย่าง
มันมีหลายเนื้อซะเหลือเกิน โอเคได้แล้ว หลังจากที่เรายิงเสร็จแล้วเนาะเราก็มาเช็ดทำความสะอาด นี่นะฮะถ้ายิงเสร็จแล้วนะทำความสะอาดแล้วมันจะใสอย่างนี้เลย ใสอย่างนี้เลย อย่างเงี้ยถือว่าโอเคจบงาน นะครับสำหรับวันนี้เราจะมาติดตั้งนะฮะโรตารี่เพื่อใช้งานนะฮะร่วมกับเครื่องเลเซอร์ขนาด 60x40 นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นโรตารี่ขนาดของมอเตอร์ 42 มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้แก้วของเราก็คือขนาดไซส์ 95 มิลลิเมตรครับผม เบื้องต้นนะครับการใช้งานคือหลังจากที่เราเปิดเครื่องเลเซอร์อะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วเนาะพอเปิดเครื่องเลเซอร์อะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วให้เราเลื่อนหัวนะครับกระบอกนะครับมาตรงจุดที่เราจะเริ่มยิงนะ ตรงนี้นี่ครับผม โดยที่เราต้องรู้ว่าส่วนสูงนะฮะส่วนสูงของไฟล์เท่าไหร่นะครับเวลามุมมองให้เรามองแบบนี้นะครับผมสูงเท่าไหร่นะครับกว้างเท่าไหร่นะ ถ้าใช้โรตารี่นะครับจะใช้ในลักษณะก็คือ ไฟล์งานที่มีความกว้างตั้งแต่6เซนขึ้นไป7เซน8เซนถึง10เซนได้สบายๆนะครับผม ลักษณะจะวางแบบนี้นะครับส่วนสูงจากปลายแก้วเท่าไหร่แล้วก็ความสมดุลของแก้วนะครับจะได้รู้ว่าเราควรวางตำแหน่งเท่าไหร่ โรตารี่ตัวนี้นะครับเวลาต่อสายไฟนะฮะให้ต่อสายไฟที่นะฮะแดงเขียว น้ำเงินเหลืองนะครับสำหรับเครื่องของผมนะแดงเขียวน้ำเงินเหลืองนะครับผม โอเค พอเวลาเราได้ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับลำดับต่อไปนะครับ เราเลือกจุดเราเลือกตำแหน่งได้ที่เราต้องการแล้ว ให้เรากด Origin เหตุผลก็คือ แก้วมันจะหมุนไปอย่างนี้นะครับแก้วเขาจะหมุนไปอย่างนี้เวลาอ่านจะอ่านอย่างนี้นะฮะ จุดเริ่มต้นจะอยู่จุดนี้นะครับแล้วงานมันจะยิงลงมาอย่างนี้เรื่อยๆนะครับผม พอเรากด Origin เสร็จแล้ว ได้ Origin เสร็จแล้วนะครับให้เรานำสายตรงนี้นะครับ ให้เรานำสายนี้ไปเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนให้เปลี่ยนตัวที่2ที่อยู่ด้านในนะครับจะมีซ็อกเก็ตอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง ให้ถอดซ็อกเก็ตตัวนี้ออกเลย นะแล้ววางไว้ข้างๆแล้วเสียบซ็อกเก็ตตัวใหม่เข้าไปนะครับ นี่ อันนี้โรตารี่จะใช้งานได้แล้วนะครับผม ตอนนี้โรตารี่ใช้งานได้แล้ว ลำดับต่อมานะครับเราจะไปที่คอมพิวเตอร์เพื่อทำไฟล์นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกัน ฮะต่อครับตอนนี้เรามาที่โปรแกรมนะครับ ไฟล์ที่เราเลือกเราจะเลือกขนาดความกว้างความสูงนะโดยตั้งให้มันหมุนฝั่งนี้นะครับผม โดยที่เราจะตั้งให้มันหมุนให้มันสอดคล้องกับแก้วที่เราวางไว้ก่อนหน้านี้นะครับ พอเราได้จุดนี้เสร็จปั๊บให้เราครอบนะครับเสร็จแล้วเราไปตั้งค่า ไฟนะครับ ค่าไฟของ50วัตต์นะฮะเราไปที่ speed 150นะครับ โหมดสแกน นะครับแล้วก็กำลังไฟที่14นะครับผม จริงๆถ้ามันแรงเกินไปก็ลดลงมาได้นะฮะแล้วก็ความละเอียดอยู่ที่500 dpi นะฮะพอเราได้ตรงนี้เสร็จแล้วกดโอเค พอได้โอเคอย่างนี้เสร็จแล้วให้เราไปที่คำสั่งไฟล์ Vendor Setting กดไปที่ติ๊กไปที่แกน Y พอ Y เสร็จแล้วปั๊บให้กด Leave ตรงนี้นะจำจุดนี้ให้ดี 3.17500 ตรงนี้นะครับ 3.17500 ตรงนี้ให้เปลี่ยนค่าไปเป็น 6.03250 นะครับ ตรงนี้นะครับจำตรงนี้ให้ดีนะครับ ให้เปลี่ยนไปเป็น 6.03250 นะครับผมเสร็จแล้วกดไว้ เสร็จแล้วกด exit ไฟล์งานจะหันมาอย่างนี้ให้เราครอบไฟล์งาน ดาวน์โหลด ชื่ออะไรก็ได้1 2 3 4ก็แล้วแต่เราแล้วกดโอเค จนขึ้นคำว่า success ฮะพอขึ้นคำว่า success ตรงนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าเครื่องครับผม พอมาที่หน้าเครื่องเสร็จแล้วนะครับหน้าตาของเครื่องจะยังไม่มีไฟล์ขึ้นนะครับให้เรากดไปที่ไฟล์นะฮะ หมายเลข1เมื่อกี้นะฮะแล้วกด enter ไฟล์เขาจะโชว์นะฮะ geo อย่างเงี้ยสมมุติว่าเป็นชื่อไฟล์ที่เราต้องการ เสร็จแล้วให้มากดที่ ไฟนะครับ ให้กดเข้านะฮะให้สวิตช์ทำงาน พอสวิตช์ทำงานเสร็จแล้วก่อนที่เราจะกด start นะครับ บางคนอาจจะไม่ชัวร์ให้เรากด origin อีกทีหนึ่ง พอกด origin เสร็จแล้วเตรียม start นะฮะไปดูหัวกัน1 2 3เวลาเขาแกะนะครับเวลาเขาแกะแก้วจะหมุนไปอย่างนี้นะครับแก้วจะหมุนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับจนกว่าจะเสร็จงานนะครับผมพอเสร็จงานเสร็จแล้วแก้วเขาจะวิ่งกลับมาอยู่จุดที่เดิมนะครับ สังเกตว่าเวลายิงเข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นดำๆอันนั้นไม่ต้องตกใจนะครับมันเป็นคราบที่ลอกสีออกหลังจากที่เราลอกสีออกอะไรเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วเอามาเช็ดทำความสะอาดเดี๋ยวจะใสปิ๊ง เหมือนเดิมนะครับผม เราจะดูตรงนี้ เรียงไปเร็วๆขึ้นนะครับ นี่ฮะระหว่างรอเราไปดู เนี่ยฮะตัวเลขวิ่งอยู่ นะฮะกระบวนการทำงานเขากำลังทำงานอยู่ มีกราฟิกโชว์ ตอนนี้นะฮะอยู่ที่สระอีนะฮะกำลังไล่มาเรื่อยๆเราจะเห็นว่า เขาจะมีกราฟิกเล็กๆน้อยๆนะครับวิ่งอยู่ผมซูมให้ดู เห็นไหมฮะ โยกติ๊กซ้ายติ๊กขวาอยู่นะครับผม นี่ หลังจากที่เรานะครับ แกะเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะมีคราบดำๆอยู่ อันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะฮะหลังจากที่เสร็จแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะยกเลิกนะฮะโดยที่เราจะไปใช้แบบรังผึ้งนะฮะ สมมติว่างานเราเสร็จนะครับ เราก็ไปยกเลิกด้วยวิธีนี้นะครับลำดับที่หนึ่งนะครับ ไปที่คอมพิวเตอร์ก่อน ลำดับที่หนึ่งนะฮะเรามาที่คอมพิวเตอร์นะฮะให้เราจำค่าเดิมไว้นะฮะ ไฟล์ vendor กด Y กด read 6.03250 ให้เปลี่ยนไปเป็น 3.17500 นะครับ เสร็จแล้วให้กดไว้ กดไว้เสร็จแล้วกด exit ออก ตอนนี้เครื่องนะฮะจะใช้ แบบรังผึ้งปกติได้แล้วนะฮะแบบตัดหน้าเรียบปกติได้แล้ว ก่อนที่จะตัดหน้าเรียบปกติเราไปแก้ไขอีกอย่างหนึ่งคือ นี่ครับ เราต้องถอดซ็อกเก็ตตัวนี้ออกนะครับผม แล้วเสียบซ็อกเก็ตแบบเดิมเข้าไปแทน นี่ฮะ เสียบซ็อกเก็ตแบบเดิมเข้าไปแทน หลังจากที่เสียบซ็อกเก็ตแบบเดิมเข้าไปแทนเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เราเปลี่ยนซ็อกเก็ตตรงนี้เสร็จแล้วนะครับนะหลังจากที่เราเปลี่ยนซ็อกเก็ตตรงนี้เสร็จแล้ว นะครับ ให้เราเลื่อนนะครับ หัวนะหนีจากแก้วไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วให้กด ปิดเครื่องนะครับผม เสร็จแล้วเราถึงจะเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่ หลังจากเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่ เครื่องก็จะสามารถใช้งานตัดหน้าเรียบได้ปกติ ถ้ากลัวชนก็เอานี่ออกก่อน นะฮะ เดี๋ยวเราก็เปิดเครื่องใหม่ เครื่องเขาจะวิ่งเข้าไปเตะ limit แล้วก็เช็คเซ็นเซอร์ใหม่ตามปกติ standard นะครับ อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็คือสามารถกลับมาใช้แบบรังผึ้งตัดงาน หน้าเรียบได้ปกติแล้วนะครับผม ง่ายๆอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดติดขัดตรงไหนก็สอบถามมาได้นะครับ ใต้คลิปนี้หรือใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวจะเข้าไปตอบนะครับ โอเคครับผม แค่นี้ครับผม